คุณผู้ชมคะช่วง Healthy Skills ในวันนี้นะคะแอร์จะชวนคุณผู้ชมมานั่งสมาธิกันค่ะเพราะว่านอกจากจะช่วยรักษาอาการเครียดแล้วเนี่ยนะคะยังช่วยรักษาอาการต่างๆเบื้องต้นได้อีกด้วยนะคะคุณผู้ชมพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วเราลองมานั่งสมาธิพร้อมๆกันเลยนะคะ
การฝึกนั่งสมาธิสำหรับผู้เริ่มต้น 1. รับประทานอาหารให้พอดี จะได้ไม่รู้สึกอิ่มหรือหิวจนเกินไป อาบน้ำให้เรียบร้อย ใส่เสื้อผ้าที่สบายตัว 2. เลือกสถานที่ที่สงบ ควรเป็นสถานที่ที่ไม่มีคนพลุกพล่าน ไม่มีเสียงดัง แต่มีความเป็นส่วนตัว อากาศเย็นสบาย และปราศจากเสียงรบกวนจากสิ่งต่างๆ 3. วิธีนั่งสมาธินั่งขัดสมาธิ ให้ขาขวาทับเท้าซ้าย มือขวาทับมือซ้าย หลับตา ทำกายและใจให้โล่ง โปร่ง สบาย จากนั้นภาวนาด้วยคำที่ถนัด เช่น หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ หรือใช้คำว่า ยุบหนอ พองหนอก็ได้ แล้วแต่จะเลือกใช้ พยายามไม่สนใจเรื่องที่จะเข้ามาในใจ โดยสติจะต้องจับอยู่ที่ลมหายใจ และคำภาวนาเท่านั้น ผู้ที่เริ่มต้นนั่งสมาธิ ควรพยายามดึงใจและสติจดจ่อที่ลมหายใจ
แหมคุณผู้ชมคะต้องบอกว่ามีบางช่วงเนี่ยนะคะรู้สึกแอบอยากจะหลับเหมือนกันนะคะแต่ว่าพอนั่งไปนานๆเนี่ยนะคะเริ่มรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกมีสติแล้วก็สบายใจมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมแต่แอร์กำลังสงสัยนะคะว่านอกจากการนั่งสมาธิเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการลดความเครียดแล้วเนี่ยยังสามารถช่วยรักษาอาการอะไรได้อีกบ้างคะเนี่ย
ก็คือการนั่งสมาธิเนี่ยเป็นวิธีการหนึ่งนะคะในการดูแลจิตใจเราได้เหมือนกัน คือการที่เหมือนปล่อยให้จิตใจเราอยู่กับที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะแบบสบายๆอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะเหมือนใจเราได้พัก จากที่ทั้งวันเราแบบเหมือนวุ่นวายกับเรื่องต่างๆคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้แล้วก็กลับมาพักอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อันนี้ก็จะมีผลดีนะคะกับทั้งเรื่องของจิตใจทางด้านสุขภาพจิตใจทางด้านร่างกายนะคะแต่ว่านอกจากอันนี้แล้วเนี่ยก็จะมีอีกอันนึงที่เรียกว่าการฝึกความรู้สึกตัว รวมถึงการฝึกความเมตตากรุณาต่อตัวเองค่ะ ซึ่งก็ต่างประเทศก็มีการใช้วิธีการนี้มากมาย ประเทศไทยก็มีการใช้วิธีการเช่นเดียวกันนะคะ ในการที่จะดูแลจิตใจ เขาพบว่าจริงๆแล้วมีผลต่อทางด้านทำให้สุขภาพร่างกายเนี่ยสุขภาพดีนะคะ สุขภาพจิตใจลดความเครียดนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าส่งเสริมการมี resilience resilience คือ ความสามารถทักษะในการที่เราฟื้นคืนกลับสู่สภาพเดิม เมื่อเจอกับปัญหาต่างๆค่ะ แล้วก็นอกจากนี้แล้วก็มีผลทำให้เรื่องของการทำงานก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมถึงความสัมพันธ์กับคนอื่นด้วย นะคะ ความสัมพันธ์ในคู่สมรส ความสัมพันธ์กับพ่อแม่ลูกอะไรต่างๆนานาก็จะดีขึ้นด้วยค่ะ มีหลายๆการเอกสารเลยที่บอกว่าจริงๆมีผลต่อระดับของสารที่เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันด้วยซ้ำไปในร่างกาย มีผลต่อระดับยีนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆร่างกายความสัมพันธ์แล้วก็จิตใจเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันอย่างแบบแน่นแฟ้นอะ คือเมื่อความสัมพันธ์ดีจิตใจเราก็มีความสุข หรือเมื่อเวลาที่สมองเรา มีการทำงานที่ประสานกันได้ดีขึ้น ก็จะทำให้เรามีจิตใจที่มีความสุขมากขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ อย่างแรกสมาธิเนี่ยคือการที่เราให้ใจเราอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อย่างต่อเนื่องโดยสบายๆ แต่ว่าสำหรับความรู้สึกตัวเนี่ยคือเป็นการรู้เท่าทันจิตใจ เมื่อมีความรู้สึกอะไรบางอย่างเกิดขึ้นก็รู้ทัน เมื่อมีความคิดใจมันลอยไป เอ้ย ใจมันลอยไปรู้ทัน เมื่อมีปฏิกิริยาในร่างกายบางอย่างที่เกิดขึ้นก็รู้ทัน เมื่อมีความต้องการบางอย่างที่เกิดขึ้นก็รู้ทันอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆทั้งสองส่วนเป็นส่วนที่ช่วยในการดูแลจิตใจ ได้ทั้งคู่เลย แล้วก็ทั้งสองส่วนนี้ก็เหมือนส่งเสริมกันและกันด้วย จริงๆวิธีการเนี่ยมีได้หลากหลายรูปแบบนะคะ แต่โดยหลักๆแล้วก็คือว่าอาจจะต้องมีการเหมือนกับทำในรูปแบบสักหนึ่งอย่าง ซึ่งอาจจะเป็นการอยู่กับลมหายใจก็ได้ อยู่กับพุทโธก็ได้ หรืออยู่กับการเคลื่อนไหวในร่างกายก็ได้ ที่เราเคยรู้จักกันในเรื่องของการเดินจงกรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เมื่อมีความคิดไหลไปก็รู้ทัน เพราะจริงๆใจเราก็จะแบบเหมือนเวลาเราโกรธ เรารู้ใช่ไหมคะว่าขณะที่กำลังไม่โกรธ แต่ตอนเราโกรธเราก็จะรู้สึกว่าใจเรามันจะไม่ใช่แบบเนี้ย คือการฝึกไปเรื่อยๆทำให้จิตเขาแบบเหมือนกับรู้จักว่านี่คือความรู้สึกอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่สมมติว่าเราเจอพ่อแม่นะคะ เวลาที่เจอลูกกำลังโวยวายหรือกำลังเอาแต่ใจ ความโกรธผุดขึ้นมาปุ๊บคือแต่ก่อนอาจจะแบบพอโกรธปุ๊บแล้วแบบฟาดเลยหรือดุเลยหรือว่าเลยกว่าจะรู้ทันว่าเอาเมื่อกี้ฉันโกรธนี่นะแต่ถ้าเกิดฝึกไปเรื่อยๆจิตก็จะรู้จักว่าอ๋อเนี่ยความรู้สึกโกรธมันผุดขึ้นมาแล้ว พอรู้ทันปุ๊บเราก็จะดูแลกับมันได้ง่ายขึ้นแทนที่จะแบบว่าไปแล้วหรือโกรธกับแฟนเนาะว่าไปแล้วแบบประมาณครึ่งชั่วโมง ต่อไปนี้รู้จักรู้เท่าทันมากขึ้นต่อไป15นาทีก็รู้แล้วต่อไป5นาทีก็รู้แล้วการฝึกในชีวิตประจำวันมันก็มีประโยชน์แต่ว่าจริงๆก็อย่างที่บอกควรจะมีการทำในรูปแบบเหมือนเป็นการซ้อมอ่ะเพื่อที่จะทำให้มันมีช่วงเวลาที่ มันยังไม่ใช่เป็นสนามจริงอ่ะเหมือนเวลาเราชกมวยเวลาจะไปแข่งชกมวยคือเราก็ต้องมีการฝึกซ้อมก่อนอย่างเงี้ยค่ะ โดยธรรมชาติของเด็กอ่ะไม่มีใครหรอกที่เขาจะมาสามารถมานั่งนิ่งๆนานๆได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเขาจะมีกิจกรรมหลายๆอย่างที่ให้ทำแล้วสังเกตแล้วจริงๆเด็กๆอ่ะสังเกตใจได้ดีกว่าผู้ใหญ่ด้วยซ้ำไปเพราะผู้ใหญ่จะคิดเยอะ ว่าเอ๊ะตอนนี้กำลังเอ๊ะกำลังเมื่อกี้คิดไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เด็กบางทีก็รู้แล้วว่าแบบเอ้ยตอนนี้กำลังโกรธตอนนี้กำลังอะไรแบบเนี้ยดีใจอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญคือ self compassion ก็คือเรื่องของความเมตตากรุณาต่อตัวเอง คืออันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ช่วยได้เช่นเดียวกันค่ะที่จะทำในการดูแลจิตใจตัวเอง รวมถึง การมันมีผลต่อการทำงานด้วยนะ แล้วก็มีผลต่อความสัมพันธ์ด้วยแต่จริงๆการที่ฝึกไอ้เรื่องของ การรู้เท่าทันหรือว่าการฝึกสติรู้สึกตัวเนี่ยจริงๆมันก็มีผลต่อสมองด้วยนะคะ วงจรการทำงานของในสมองก็จะเปลี่ยนไปด้วย
โอ้โห คุณหมอ น่ารักที่สุดเลยค่ะแหมพอสงสัยปุ๊บมาตอบคำถามให้ปั๊บเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ และในช่วงต่อไปค่ะ ช่วงรามาสตอรี่นะคะไอมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันจะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ